ไม่น่าเชื่อเลยนะ เราน่ะแพ้แม้กระทั่งเคนยา คอมเมนต์ชาวเวียดนามน่ะรู้สึกโคตรโกรธเลยนะครับ หลังจากวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามน่ะทำดีที่สุดแล้วแต่ก็พ่ายต่อเคนยาไป 3-0 เซต ซึ่งเป็นอะไรที่ขาดกว่าคิดอีกครับ การที่เวียดนามมาแพ้กับเคนยาอย่างนี้ทำให้ชาวเวียดนามบางคนน่ะแทบรับกันไม่ได้กันเลยเดียว เอาเลยครับ จบควันหลงไปหมาดๆเลยสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ซึ่งมีกลุ่มที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านอาเซียนเราแข่งวันนี้อีก อย่างทีมชาติเวียดนามครับ โดยวันนี้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยจะพบกับเคนยา ซึ่งต่างฝ่ายแพ้มาสองนัดติดต่อกัน แล้วผลปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครครับ แต่ท้ายสุดน่ะเป็นเวียดนามน่ะแพ้แบบถล่มทลายเลยนะครับ แพ้ต่อเคนยาไป 3-0 เซต โดยสกอร์ 23-25 22-25 และเซตสุดท้ายนี่ขาดหน่อยครับ 18-25 แล้วในเกมนี้ครับแอดนะต้องยอมเคนยากันเลยเดียว เพราะว่าเคนยานี่เล่นสนุกมากเลยนะครับ มี passion จัดเต็มเลย วิ่งทุกลูก เวียดนามน่ะพอเจอลูกอย่างนี้ไปทำให้ไปไม่เป็นเลยครับ ยิ่งเจอลูกตบของเคนยานี่ลูกตบ 3 เมตรนี่เดาทางยากเลยนะครับทำให้เวียดนามน่ะแทบไปไม่เป็นกันเลยเดียว แม้ว่าเคนยาอาจจะมีความผิดพลาดอยู่นะครับ แต่เป็นเวียดนามนะก็มีความผิดพลาดเยอะกว่าเคนยาอีก ส่วนพอเวียดนามจะทำคะแนนนั้นเจอบล็อกเคนยาครับ ซึ่งวันนี้อย่างทางที่ทันทุยนะทำมากสุดไปเพียงแค่ 6 คะแนน แล้วจบเกมไปเวียดนามนะสู้เคนยาไม่ได้ทุกประการ จบเกมไปก็แพ้ 3-0 เซตครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เคนยากับเวียดนามมีการกระชับมิตรก่อนการแข่งขันในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นการกระชับมิตรที่ประเทศเวียดนามครับ แล้วผลปรากฏว่าเวียดนามนะก็เอาชนะ 4-0 เซต แต่ในตอนนี้คือการแข่งขันจริงที่เคนยานะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ครับ เอาละครับทุกท่าน หลังจากเวียดนามมาแพ้อย่างนี้ทำให้ชาวเวียดนามบางคนนะแทบรับกันไม่ได้กันเลยเดียว ว่าเราน่ะแพ้แม้กระทั่งเคนยา เอาละครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนท่านนี้แทบรับกันไม่ได้กันเลยเดียวนะครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกเลยครับ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วน่าเบื่อเหลือเกิน ทางที่ทันทุยในวันนี้นะคุณทำอะไรกันแน่เนี่ย ติดบล็อกเคนยานะบ่อยเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเกิดเรามีตู้เย็นสัก3คน เรามีดังทีโฮ3คนนะ เราคงเอาชนะเคนยาได้ เรานะไม่มีตู้เย็นนะเหมือนขาดใจ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามตามหลังไทยอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมพอเวียดนามเอาชนะไทยสักแมตช์หนึ่ง เวียดนามนะก็คงเหลิงตัวเองว่าพวกเขานะคงยิ่งใหญ่ไปแล้ว แต่ปรากฏว่าแพ้แม้กระทั่งเคนยา ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีตู้เย็นแบกทีมนะ พวกเรานะคงแพ้ไทยไปนานแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันนะคิดว่าเวียดนามจะทุบเคนยา แต่ปรากฏว่าเคนยานะทุบเวียดนามแทน คอมเมนต์คนต่อมาครับ วันก่อนใครบอกว่าเคนยานะไก่ แต่ปรากฏว่าเราน่ะเป็นไก่ต่างหากล่ะ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนนี้รู้สึกเซ็งกันเลยนะครับ มันเป็นแมตช์ที่น่าตลกเหลือเกินนะสำหรับในแมตช์นี้ แต่ทีมเคนยานะก็พลาดบ่อยอยู่นะ แต่พวกเขานะเก่งจริง เดาสิพวกเราน่ะจะแพ้ 3-0 เซต ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว การกระชับมิตรของเรากับเคนยาน่ะมันไม่มีผลเลยใช่ไหม เหมือนเคนยาน่ะซ่อนอาวุธไพ่เด็ดมาจัดการเราในทัวร์นาเมนต์จริง ซึ่งการสู้จริงน่ะเราสู้เคนยาแทบไม่ได้เลย เราน่ะถ้าเกิดมีตู้เย็นนะอาจจะสูสีกับเคนยาก็ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่ากัปตันอย่างทันที่ทันทุยนะทำผิดพลาดมากมายไปหมดเลย จนทำเสียแต้มเยอะจนเพื่อนนะเสียกำลังใจไปหมดแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ถ้าเกิดเรามีตู้เย็นนะ เราคงไม่แย่ถึงขนาดนี้หรอก การบล็อกการตีของตู้เย็นนะดีกว่าทันที่ทันทุยเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เอาแล้วผมนะว่าแล้วว่าเคนยานะมีไพ่เด็ด ซึ่งมันโคตรต่างจากเวียดนามเลยนะที่เวียดนามใส่จริงตลอดเลย แม้ว่าจะเป็นกระชับมิตรก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ นี่คือแมตช์อย่างเป็นทางการนะในการชิงแชมป์โลก อย่ามาเปรียบเทียบกับแมตช์ทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรเลย ซึ่งเราเนะเอาชนะเคนยาจริง แต่แมตช์ในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะเคนยาเก่งกว่าเราเยอะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในแมตช์อย่างเป็นทางการกับแมตช์กระชับมิตรมันต่างกันเลย ส่วนเคนยาของเขานะซ่อนไพ่เด็ดแตกต่างจากเรานะที่เรานะเอาจริงแม้กระทั่งกระชับมิตร คอมเมนต์คนต่อมาครับ การแพ้ในเคนยาในนัดนี้นะ มันจะเป็นการเสียคะแนนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราเลย พวกเรานะทำมาเกือบตั้ง2-3 ปี พวกเรานะไร้ความหมายเลย ถ้าเกิดเราเสียเกือบ15-16 คะแนน คอมเมนต์คนต่อมาครับหรือว่าผู้เล่นเคนยานะเก่งที่เอาชนะเราได้หรือว่านักกีฬาของเรานะอ่อนกว่าเคนยาเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผ่านเคนยานะยังไม่ได้เลย แล้วเราเน่ะผ่านประเทศไทยได้อย่างไร คอมเมนต์คนต่อมาครับ นักกีฬาสาวๆเคนยาน่ะช่างทรงพลังยิ่งกว่าบิดตู้เย็นอีกนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เคนยาน่ะซ่อนไพ่เด็ดมานาน แล้วในที่สุดน่ะพวกเขาก็ใช้ในแมตช์จริง ซึ่งเราน่ะแตกต่างกันเลยนะ ที่เราน่ะจัดเต็มตั้งแต่กระชับมิตร คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่ใช่ผู้ชายคุณน่ะไม่มีวันชนะหรอก แต่ถ้าเกิดคุณน่ะขาดตู้เย็นไปคุณเนี่ยก็ไม่มีทางชนะเหมือนกัน คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับได้กล่าวว่า เฮ้ ผมน่ะโกรธมากเลยนะ ที่เคนยาสามารถเอาชนะเราได้ ซึ่งในการกระชับมิตรน่ะเราน่ะเอาชนะเคนยาแบบสบายๆ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาครับ โคตรน่าเศร้าเลย เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะที่น่าเศร้าเหลือเกิน การเอาชนะประเทศไทยน่ะมันเป็นภาพลวงตา คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมของเราน่ะแย่หรือว่าทีมเขาน่ะเก่ง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ตลอดทั้งเกมนั้นเคนยาน่ะสู้กับเราที่สูสีแม้ว่าเคนยาน่ะเขาจะเป็นมือใหม่ก็ตาม แต่พวกเขานะก็ยังสามารถเอาชนะเวียดนามได้ ซึ่งเป็นเกมที่น่าเบื่อสำหรับเวียดนามจริง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับได้กล่าวว่าเคนยาสามารถเอาชนะเวียดนามได้แบบยอดเยี่ยมเหลือเกิน ในการกระชับมิตรพวกคุณนะไม่เอาจริงใช่ไหม คอมเมนต์คนต่อมาครับทำไมผู้เล่นของเราน่ะไม่หมุนตัวผู้เล่นโฟทีล่ะโฟทีน่ะทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลยสำหรับวันนี้คุณน่ะต้องมีการเปลี่ยนตัวบ้างสิไม่ใช่ว่าพอเหนื่อยหรือว่าเสียความมั่นใจน่ะคุณก็ยังเอาลง คอมเมนต์คนต่อมาครับทำไมนะทีมของเราน่ะแข็งแกร่งกว่าประเทศไทย แต่ประเทศไทยน่ะเขาผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งมันกลับกันเลยนะ ที่เวียดนามน่ะสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาตลอดเลย แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์คนต่อมาครับ เวียดนามมาแพ้เพราะทันทุย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมของเขาอย่างเคนยาน่ะมีความผิดพลาดบ่อยเหมือนกันนะ แต่พวกเขานะก็ยังสามารถเอาชนะเวียดนามได้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ สาวๆของเราวันนี้นะดูเหนื่อยล้าไปหมดเลยนะ การแพ้ในวันนี้นะมันไม่ใช่คือจุดจบ แต่ฉันนะห่วงคะแนนของเรา ที่เรานะสะสมมานานและในที่สุดพวกเรานะก็เป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุด ซึ่งคะแนนของเรานะลบเยอะเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ โค้ชของเรานะไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือไงกัน ทางที่ทันทุยนะเขาเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะสำหรับโค้ชคนนี้ โค้ชของเรานะแก้เกมไม่เป็นอะไรเลย แล้วว่าเคนยานะมาเก่งกว่าเราเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะอยากจะหัวเราะแทบจะบ้าอยู่แล้ว พวกเรานะแก้เกมไม่เป็น พวกเรานะแพ้กับประเทศเคนยาไม่น่าเชื่อเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะก็ดีใจแย่อยู่แล้วที่สถานะของนักกีฬาของเวียดนามนะสามารถไปเวทีระดับโลกได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว พวกเรานะแม้ว่าจะอยู่ระดับเอเชีย ระดับอาเซียน หรือว่าระดับของซีเกม พวกเรานะก็ทำดีที่สุด แต่วันนี้นะพวกเรานะเจอโลกกว้างเข้าไป พวกเรานะเห็นจุดอ่อนของเราชัดเจนเลย ดูอย่างไทยซี่สมัยก่อนพวกเขานะก็เป็นอย่างนี้ แต่ในท้ายสุดประเทศไทยนะก็สามารถทำลายอุปสรรคนี้ได้ในที่สุด ซึ่งแตกต่างจากเราในครั้งแรกเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับโฟทีเรื่องอย่างนี้นะ ผมนะสงสารสโมสรญี่ปุ่นเหลือเกิน เพราะว่าโฟทีในวันนี้นะทำผลงานไม่ค่อยดีนัก คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ การแพ้ 3-0 นี่มันทำให้ฉันนะมีความสุขเหลือเกินนะ ฉันนะประชด การกลับตำแหน่งที่ถูกต้องของเรานะมันคือถูกต้องแล้ว การที่เรานะเล่นกับทีมอ่อนแอแล้วเรายังแพ้ ผมนะไม่รู้ว่าจะว่ายังไงดีแล้ว การได้อันดับที่2ของโลกนะมันเป็นภาพหลอกลวงตาของตัวเอง แล้วการเจอของจุดอ่อนของเรานะเรานะน่าอยู่อันดับที่ 30ตั้งแต่แรกนะ มันคงเหมาะสมแล้ว ถ้าเกิดเราไม่มีบิดตู้เย็นนะ พวกเรานะก็คงอยู่อันดับที่ 30 ของโลก พวกเรานะแพ้แม้กระทั่งเคนยา เคนยานะเขาซ่อนไพ่เด็ด ส่วนพวกเรานะทำอะไรก็ทำจริงจังไปหมดเลยนะ แม้ว่าจะเป็นแมตช์กระชับมิตรก็ตาม แต่เคนยานะเขาซ่อนไพ่เด็ดไป พวกเรานะก็คือจบแล้ว พวกเรานะแพ้กับเกมจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูเกมนี่มันเหมือนตลกโชว์เลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ การบล็อกเคนยานะมีประสิทธิภาพเหลือเกินนะ การบล็อกตัวหน้าเสาอย่างทันที่ทันทุยนะทำให้โจมตีแบบทื่อๆไปเลย แถมทันที่ทันทุยเนี่ยมีการป้องกันที่อ่อนแอไปอีก ในที่สุดเวียดนามก็เป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุด คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันเป็นเกมที่น่าตลกเหลือเกินสำหรับชุดนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ การเอาชนะโปแลนด์1เซตผมนะชมจากใจจริง ชมนะมากเกินไปหรือเปล่า พอไปกระแสนะ พวกเขานะก็ทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดเลย ดูอย่างไทยสิเขานะเล่นกับเนเธอร์แลนด์นะยังดีกว่านี้อีก พวกเรานะมั่นใจว่าแมตช์กระชับมิตรของเรานะสามารถเอาชนะเคนยา 4-0 เซต แต่ปรากฏว่าพวกเราในแมตช์จริงนะพวกเราแพ้แม้กระทั่งเคนยา ผมนะหมดคำจะพูดเลย คอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อมาครับ อะไรนะ แพ้แม้กระทั่งเคนยาไม่น่าเชื่อนะ ว่าการกระชับมิตรมันไม่ได้ผล คอมเมนต์คนต่อมาครับ ก่อนที่ถึงทัวร์นาเมนต์จริงนะ พวกเรานะกระชับมิตรกับเคนยา เคนยานั้นมันไม่เอาจริงเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากเราเลย ที่เราน่ะใส่เต็มแม้กระทั่งกระชับมิตร พวกเขาน่ะซ่อนไพ่เด็ดไป พวกเราน่ะก็คือจบแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ แพ้แม้กระทั่งเคนยาเนี่ยนะ รับไม่ได้จริง คอมเมนต์คนต่อมาครับแมตช์กระชับมิตรเคนยานะเขาซ่อนไพ่เด็ดไป ในตอนนี้นะเขานะจัดเต็มเลย ซึ่งแตกต่างจากเราเลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับทางที่ทันทุยนะวันนี้นะคุณแย่ที่สุดเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าการเอาชนะประเทศไทยในวันนี้มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุยังไงกัน แล้วยิ่งการแพ้โปแลนด์การแพ้เยอรมันการแพ้เคนยาน่ะผมนั้นรับไม่ได้จริง คอมเมนต์คนต่อมาครับพวกเขานะซ่อนไพ่เด็ดไป ส่วนพวกเรานะแทบไม่ซ่อนเลย คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาครับ เกมนี้นะเวียดนามนะเสียเปรียบหมดทุกอย่างเลย ขาดทั้งความดุดัน ขาดทั้งการเล่นบอลเร็ว ขาดทั้งการบล็อกการเสิร์ฟการทำคะแนน ซึ่งมีความแตกต่างจากไทยอย่างชัดเจน ที่พวกเขานะแม้ว่าจะเสียเปรียบ แต่พวกเขานะเกือบเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้อยู่แล้ว ดูพวกเขาทำซิซึ่งแตกต่างจากเราเลย energy ของเรานะแทบไม่มี คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าวันนี้นะคุณทำอะไรกันแน่เนี่ยเวียดนาม คุณนะไม่มีความเสถียรเลย ซึ่งแตกต่างจากเคนยานะที่เคนยานะแม้ว่าจะพลาด แต่พวกเขาก็ทำคะแนนได้อยู่ คอมเมนต์คนต่อมาครับเฮ้ยรับไม่ได้จริงๆ ผมนะจังหวะนี้นะผมนอนไม่หลับจะแย่อยู่แล้ว ยิ่งการแพ้เคนยามือใหม่อย่างนี้นะ ผมนะรับไม่ได้จริง แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม วันนี้นะทางที่ทันทุยนะน่าจะเป็นคนที่โดนบล็อกมากที่สุดของเวียดนามแล้วในตอนนี้ จบนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากชาวเวียดนามโคตรตาสว่างโคตรเสียใจโคตรเศร้าโคตรช็อกเลยนะครับ หลังจากที่แพ้เคนยาไป3-0 เซตซึ่งเป็นอะไรที่ขาดไว้คิดดีครับ แล้วการแพ้เคนยาในนัดนี้โดนคะแนนลบแบบฉ่ำๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดนั้นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน